สุดยอด
เสร็จไป
ย่างเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้า ตายาย ลูกหลานสู่คู่สู่คน พบพ้อกับผมทวีคนเดิมพี่น้อง พร้อมกับอีกช่องทางหนึ่ง ทวีพารวยนะครับ เจอกันในสองช่องทาง ทวีพารวยกับทวีคนเดิมนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถือโอกาสลงตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ภูเวียงนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ฟันที่ 6 และ 4 พี่น้อง จับคู่ หลวงปู่บ่ได้จับ 61 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เข้าตัววิ่งอยู่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาหลวงปู่ก็เข้าอยู่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาหลวงปู่แตก 44 พี่น้อง หลวงปู่ภูเวียงแตก 44 งวดล่าสุดหลวงปู่ให้ 6 นะครับ จับแค่ 63 67 และ 69 พี่น้อง เลขก็ออกที่ 61 นะครับ เอาหลวงปู่ปล่อยต่องวดมาแต่หลายมื้อพี่น้อง บ่มีเวลาลงเลขหลวงปู่ ติดตามน้องมะลิอยู่พี่น้องนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องนะครับ ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คน ซอยเป็นแรงเชียร์แรงผลักดันนะครับ คนละ 1 ไลค์ 1 แชร์นะครับ ให้นำแน่เด้อนะครับ ทั้งสองช่องทาง ช่องทางทวีพารวยนะครับ ฝากไว้นำในช่องใหม่นะครับ กับทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่องเรายังไม่มีเพจพี่น้อง แจ้งพี่น้อง FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน เพจเรายังไม่ได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องไปเจอคลิปผมนะครับ อยู่ทางเพจหน้าเพจนั่นนะครับ ไม่ใช่ของทวีคนเดิมและของทวีพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพจปลอม หรือว่าเพจมิจฉาชีพนะครับ เขาดูดคลิปไปพี่น้องนะครับ นั่นคือเพจโจรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องรู้แล้วรับทราบแล้ว พี่น้องควรเลิกติดตามเพจโจรพี่น้อง เพจทำหน้าบนหลังคนพี่น้อง พี่น้องควรที่จะสนับสนุนคนที่เขาเดินทางทำคลิปคำใสนอนหัน นั่นคือแอดทวีคนเดิมกับทวีพารวย ช่องทางสองช่องทางนี่นะครับ เป็นของผมเองพี่น้องเนาะ พี่น้องนะครับ มื้อนี้ทำคลิปอยู่ที่โกสุมพี หรือว่าจังหวัดมหาสารคามนะครับ จบคลิปนี้แล้วพี่น้องก็จะได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของหลวงตาเนี่ยนะครับ หลวงตาเนี่ยฉายาเข้ามาเก้างวดซ้อน หลุดสามงวดพี่น้องนะครับ รวม 11 12 งวดนะครับ ของหลวงปู่เนี่ยนะครับ ให้ 12 งวด เข้าเก้างวดแล้วพี่น้องนะครับ พิจารณาเอาเป็นตาซื้อบ่นะครับเนาะ ทางเรามีแต่ทาง YouTube 2 ช่องทางเลยพี่น้องเด้อนะครับ ช่องทางทวีพารวยกับทวีคนเดิมนะครับ ทางเพจกับทางไลน์กลุ่มบ่มีเด้อพี่น้องเด้อหากพี่น้องไปเจอทั้งไลน์กลุ่มเรียกร้องเก็บเงินพี่น้องอย่าไปเสียเด้อพี่น้องเด้อแจ้งบอกพี่น้องสุขุทุกคนมิจฉาชีพมันหลายพี่น้อง พร้อมกับเพจหนึ่งเอารูปผมพี่น้อง นะครับ รูปผมโปรไฟล์ผมไปลง นะครับ ไปลงหน้าเพจ แล้วก็ เอาซื้อผมไปลงพร้อม นะครับ พี่น้องนั่นคือโจรเด้อพี่น้องเด้อเพจโจรนะครับ ผมก็แจ้งความไว้เป็นที่เรียบร้อย เอาบันทึกประจำวันไว้แล้วก็แจ้งไว้พร้อมพี่น้องแจ้งตำรวจไซเบอร์ไว้พร้อมนะครับเดี๋ยวนี้นะครับแจ้งทุกคู่ทุกคนสำหรับคนดูดคลิปนะครับแอดทวีคนเดิมหรือว่า ทวีพารวยนี่จดลิขสิทธิ์เสียงไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับร่องเบิงพี่น้องนะครับจดลิขสิทธิ์เสียงของทวีคนเดิมไว้เป็นที่เรียบร้อย บอกสู่ขู่ทุกคนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้ามีเสียงผมขึ้นในเพจไหนช่องไหนนะครับ ผมบอ อย่างผมที่เพจไหนช่องไหน พี่น้อง FC ช่วยแจ้งกรุณานะครับถ่ายรูปแล้วก็ส่งหน้าโปรไฟล์มาด่วนเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมรวบรวมไว้หลายแล้วพี่น้องนะครับส่งให้เจ้าหน้าที่เพื่อนลอยเวียนหลายนะครับหลายแล้วพี่น้องนะครับเอาเขาก็ดำเนินการไปสำหรับกูดำเนินการก็ดำเนินต่างหากสำหรับคนทำคลิปอย่างผมก็ทำคลิปมีหน้าที่ทำคลิปนะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่เขามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อวันนี้เป็นคลิปของหลวงปู่ภูเวียง นะครับหลวงปู่ภูเวียงสิมาตัวใดพี่น้องมาเบิงแล้วก็มาชมน้ำกันก่อนจะไปเบิงก็เบิง อันเก่าของเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ เว้าสู่กันฟังนี่คืออันเก่าของเพิ่นได้พี่น้องเด้อ หลวงปู่ภูเวียง งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เพิ่นให้6นะครับกับ4พี่น้องเนาะ63 68 67 69พี่น้องเพิ่นไปจับ61ได้พี่น้องเด้อ นะครับ นี่ก็เลขของหลวงปู่ภูเวียง นะครับ เว้าสู่กันฟังพี่น้อง นะครับเว้าสู่กันฟัง นะครับ ให้ต่องวด งวดก่อนมากก็ให้ซีซีได้พี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานเก่าของหลวงปู่ภูเวียงนะครับเนาะเพื่อนให้มาได้3 มื้อแล้วล่ะพี่น้องจะไปแอบท่านมีเวลาลง นะครับวันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2567พี่น้อง หลวงปู่ภูเวียง นะครับหลวงปู่ภูเวียงได้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเขาเรียกปู่ภูเวียงคนให้8 กับ 9 8 กับ 9ฟันที่93 83พี่น้องนะครับ2ตัวก็คือ87 82 83 93 98 96เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละพี่น้องคือแนวทางของหลวงปู่ภูเวียง6 จุด 6 หางแขนๆพี่น้อง วงกลม93และ83พี่น้องเนาะ พิจารณาเอาเด้อพี่น้องนะครับมักก็ไปจับจองซื้อลอตเตอรี่กันเอาทางช่องเขาสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนัน ทุกสิ่งทุกอย่างแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผม Thawi คนเดิมเสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ ก่อนจะไปลงทุนกะ เบิ่งดีๆนะครับก่อนจะไปซื้อสลากกินแบ่งกัน ครับ นี่คืองวด1 กุมภาพันธ์ 2567ของหลวงปู่ภูเวียงได้พี่น้องเด้อ งวดที่ ผ่านมาเพิ่นให้6นะครับจับคู่บ่ฮอด61ได้พี่น้องมี63 66 67 68พี่น้อง6 67นี่แหละพี่น้อง669นะครับที่จำบ่ผิด นะครับเลขออกที่61แล้วงวดก่อนเพิ่นเข่าที่ 44ตรงๆพี่น้อง ของหลวงปู่ภูเวียงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องเบื้องน้ำกันพี่น้องนะครับเบื้องน้ำกันเราแคปหน้าจอไว้นำ นะครับ1 กุมภาพันธ์ ของหลวงปู่ภูเวียงให้ฟัน8กับ9ฟัน8กับ9พี่น้อง สองตัวก็มี87 82 83 93 98 96เลยพี่น้องเด้อนี่คือเลขของหลวงปู่ภูเวียง นะครับลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันสำหรับพี่น้องแฟนช่อง ของ Thawi คนเดิมสู่ขู่สุคน นะครับ มักไปจับจองซื้อลอตเตอรี่กัน อันบ่มักกับเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ แบบแนวทางมีอยู่6ชุด6หางฟัน8และ9วงกลมที่93และ83พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ นะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาเบิง ขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาชม ตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ถือโอกาสถ่ายทำ ภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าช่วงเวลา 9:10 น.อยู่ทางโกสุมพี จังหวัดมหาสารคามเลขของหลวงปู่ภูเวียง นำมาตอนพี่ตอนน้องฝากป้าฝากลุงนำกัน นะครับพิจารณาเอาเงินในกระเป๋าของพี่ของน้อง หันบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่มักก็บ่ต้องไปซื้อสลากกินแบ่งกันล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปจับไปจองไปซื้อท่านบ่มัก ท่านบ่มักก็เบิ่งซื่อๆ เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิง เพื่อความสนุกสนานนั่นก็พอพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องขออกเข้าใจกัน นะครับผมเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางเพียงเท่านั้น หลวงปู่ก็เป็นตัวเลขสูตรคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ เอาสู่กันฟัง นะครับ พิจารณาเอาพี่น้อง ตัวเลขแนวทางก็คือยังพี่น้องเห็นแหละพี่น้องเนาะ เอาแต่ละงวดที่ผ่านมาเขาที่19สำนักได้พี่น้องเด้อ นะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนที่ เข้ามาเบิ่งมาชม นะครับคลิปนี้เป็นคลิปของหลวงปู่ภูเวียง นะครับนำเสนอเป็นแนวทางให้กับพี่กับน้องสู้คู่ทุกคนเพียงเท่านั้น นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเฮ้าบสนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งซอยรัฐบาลกัน เพียงเท่านั้นได้พี่น้องเด้อ นะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ทางจังหวัดมหาสารคาม ขอบพระคุณอีเมลปั้นเขาใหญ่ทางโกสุมพี่ สู้ขู่ทุกคนเด้อนะครับ แล้วนะครับ8กับ9พี่น้อง87 82 83 93 89 96พี่น้องนะครับเสียงเพลงมาอีกแล้วแอดที่เว่าให้มันจบเร็วๆแต่ละชิ้นนี้อำลาพระจากพี่จากน้องสู่ขู่ทุกคนมันจะปิดลิขสิทธิ์เพื่อนพี่น้องนะครับเสียงเพลงมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยเปิดได้เปิดดีนะครับเฮ็ดคลิปว่าเป็นตา บ่แล้วบ่ทั่วพี่น้องนะครับตามเที่ยวแล้วอัดคลิปนี้พี่น้องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ